สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปที่โรงแรมมิลเลนเนียม ฮิลตัน กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องรับรองหรือห้อง Executive Lounge ของโรงแรม แล้วก็ส่วนอื่นๆของโรงแรม เช่นฟิตเนส หรือบรรยากาศทั่วๆไป เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โรงแรมมิลเลนเนียม ฮิลตัน กรุงเทพ นี่ค่ะ เราขึ้นลิฟต์มาถึงชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้จะเป็น Executive Lounge ด้านโน้นนะคะ ไปค่ะ เดินไปดูว่าเป็นยังไง เดินเข้ามานะคะ อุ้ยสาวๆมา welcome เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็แจ้ง สถานะของเรานะคะ เราอยู่ห้องที่เท่าไหร่หรือเป็น สมาชิกระดับอะไรนะคะ ก็ไปใช้บริการใน Executive Lounge ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณ Executive Lounge ค่ะ ด้านในที่ม่านบังอยู่นั่นก็คือที่นั่งด้านในละค่ะ เป็นห้องแอร์ เป็น indoor นะคะ ส่วนด้านนอกค่ะ แบบเนี้ย อันนี้เป็นชั้นสูงสุดของโรงแรม มิลเลนเนียม ฮิลตัน กรุงเทพเลยนะคะ ดูค่ะ ชมวิว โอ้ มองไป ตอนนี้เราอยู่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ ด้านนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะคะ ดู รถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่ด้านโน้นค่ะ ตรงนั้นเป็นสถานีตากสินนะคะ ด้านนี้ เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ว้าว สวยจริงๆนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเข้ามาภายในเลาส์นะคะ เขาก็จัดอาหารการกินขนมและพวกของว่างต่างๆไว้มากมายค่ะ เครื่องดื่มก็มีเยอะแยะให้เลือกดื่มเลือกรับประทานได้นะคะ ผลหมากรากไม้ ขนมนมเนย จัดไว้สวยด้วยนะคะ ด้านโน้นก็เป็นเครื่องดื่ม ด้านนี้นะคะ เป็นของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ ใครชอบชีสก็กินไป ใครชอบผลไม้ก็เลือกรับประทานได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม หลากหลายให้เลือกค่ะ มีสาวๆบริการด้วย น่ารักนะคะ เลือกดื่มได้เลย ด้านนี้เป็นของว่างค่ะ เล็กๆน้อยๆ อุ้ยทำไว้น่ารัก ไม่รู้เป็นอะไรบ้าง ชื่อฝรั่งฝรั่งค่ะ นี่มานี่ อันนี้มี pork มี chicken อ๋อ เนี่ย ผัดกะเพราโรล ว้าว ผัดกะเพราค่ะ แต่เขาห่อเป็นแบบเนี้ย เอาผัดกะเพรามาแรป ว้าว ดูค่ะ แปลกใหม่น่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศที่อยู่ภายใน Lounge หรือ Executive Lounge ของโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพนะบรรยากาศภายในห้อง Executive Lounge โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพนะคะ มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไป ฝั่งนี้ก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ถัดไปด้านหน้าเราก็จะเป็นไอคอนสยามแล้วนะคะ แล้วมองไปที่เห็นมีโดมสีทองอยู่ข้างบน โรงแรมเลอบัวค่ะ ว้าว บรรยากาศยามค่ำที่กรุงเทพที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในตอนค่ำนะคะ บรรยากาศดูค่ะ วิวสวย ที่ชั้น สามสิบหก โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพค่ะ ในส่วนนี้เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ แล้วก็เป็นแคชเชียร์ เป็น reception เคาน์เตอร์เช็คอิน เช็คเอาท์ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเดินออกมาด้านนี้ดูนะคะ ก็จะเป็นสปาค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นสปาแล้วก็เป็นฟิตเนส ที่โรงแรมเขาจัดไว้นะคะ เป็นของโรงแรมเลยค่ะ ถ้าเดินไปตรงนี้นะคะ ไปจุดนี้ก็จะเป็นท่าเรือ เป็นเรือข้ามฟากที่ทางโรงแรมเขาจัดไว้บริการลูกค้าหรือแขกที่มาพักโรงแรมนี่แหละค่ะ เดินไปด้านนี้นะคะ ก็ท่าเรืออยู่ฝั่งโน้น เขาก็จะมีบอกว่าเจ้าพระยาริเวอร์แบงคอกโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพนะคะ